อันนี้นะครับหลังจากที่ เมื่อกี้ผมไปรีวิวนะครับที่บ่อกบ ของคุณลุง ราชนะครับอันอันฟาร์มนะครับ ก็กลับมารีวิวของตัวเองนะครับก็ที่บอกนะครับอย่างคลิปที่แล้วนะครับ ที่ว่าลูกอ๊อดน็อกตายยกบ่อนะครับแล้วผมเพาะใหม่วันนั้นเลยนะครับ ห้าวันนะครับแล้วเมื่อเช้าให้กินอาหารมื้อแรกไปแล้วนะครับ ให้กินไข่แดงต้มสุกสามใบนะครับพี่น้อง ลูกอ๊อดบ่อเดิมนะครับใช้บ่อเดิมที่วันนั้นน็อกตายหมดนะครับ ล้างแล้วก็เพาะย้ายมาล้างไข่ใส่เลยครับหวานเลยนะครับ บ่อเดิม น้ำเป็นน้ำอันเดิมนะครับ แต่พี่น้องก็ดูนะครับ ห้าวันให้อาหารมื้อแรก อันนี้รอดนะครับไม่มีตายเลยนะครับ ก็อยากจะเรียนรู้ไปกับมันนะครับประสบการณ์ทุกอย่างนะครับมันทำให้เราได้ พัฒนาปรับปรุงนะครับ อันนี้ก็เพาะเล่นๆติดไว้เฉยๆนะครับพี่น้อง ก็น่าจะหลายหลายพันตัวอยู่ ก็ขายไม่ได้เลยนะครับ ลูกกบช่วงเดือนนี้ขายไม่ได้เลยนะครับแต่ ของคุณลุงเมื่อกี้นี้นะครับกลับไม่พอขายนะครับเพราะว่าแต่เราก็เข้าใจนะครับเพราะว่าแกรับซื้อคืนนะครับแต่อย่างเราเราแนวเพาะลูกขายนะครับ และก็ที่เราติดต่อแกตลอดเรื่อยมานะครับอุดหนุนวิตามิน หรือยาบางตัวจากแกนะครับเพราะว่า เราเพาะไว้แล้วอย่างนี้นะครับเมื่อกี้ก็คุยกันนะครับ อันนี้เดี๋ยวให้พี่น้องดูก่อน อันนี้ลูกอ๊อดห้าวันนะครับ ก็ เพิ่งให้อาหารมื้อแรกน้ำก็ใช้เหมือนเดิมหมดทุกอย่างนะครับแล้วก็ ใช้น้ำหยดไปอย่างนี้นะครับ แล้วก็อย่างอันนี้นะครับเป็นกบเนื้อ ตอนนี้นะครับ ตัวไหนสวยตัวไหนใหญ่นะครับพี่น้องดูนะครับผมมีกบยักษ์อยู่หลายตัวนะครับ ตัวใหญ่มากครับ ก็ อันนี้เราจะไว้ทำเป็นแม่พันธุ์นะครับ อย่างตัวผู้ตัวไหนสวยเราก็จะเก็บไว้นะครับ โครงสร้างดีนะครับ ราคากบนะปัจจุบันนี้นะครับที่จะตกลงซื้อขายกับลุงแกนะครับแกว่าจะมา รับซื้อผมนะ อันนี้กบเดือนพฤษภานะครับ เดี๋ยวพี่น้องดูนะครับ ขอโทษนะครับอาจจะสั่นๆนิดนึงครับเพราะว่ามันกระโดดหนีนะครับ พี่น้องดูตัวนะ ที่ผมจะไว้ทำแม่พันธุ์นะครับ แล้วก็ตัวอื่นนะครับตอนนี้กิโลหนึ่งนะครับกบนะครับ กิโลละสี่สิบบาทนะครับนะราคาณวันนี้นะครับ อย่างตัวนี้เราก็จะไว้ทำแม่พันธุ์ครับใหญ่ใหญ่มาก ตัวไหนสวยแล้วก็เก็บไว้ทำพ่อพันธุ์ปีหน้านะครับ อย่าง ปีนี้นะครับก็ พี่น้องก็ต้องปรับตัวกันนะครับ ตามสภาพเศรษฐกิจแล้วก็ วิกฤตโรคระบาดนะครับ ก็ผมเองก็จะเริ่มปรับตัวครับ อย่างกบปีนี้เราก็ว่าจะไม่เพาะนะครับ แล้วก็เราจะเลี้ยงชะลอไปนะครับ ไว้ว่าจะเอากบมาเลี้ยงตอนช่วงประมาณเดือนกุมภาไอเดือนตุลาอีกทีนึงนะครับ เพื่อที่จะเลี้ยงให้ผ่านหนาวแล้วจะไปโต ประมาณเดือนกุมภานะพี่น้อง กบช่วงนั้นจะเป็นราคากิโลละร้อยนะครับ ถ้าตลาดก็ร้อยกว่าบาทนะครับ แต่เขาจะมารับซื้อที่เรานะครับ ประมาณแปดสิบถึงร้อยบาทนะครับ ก็อยากให้พี่น้องได้ปรับตัวนะครับ อันนี้ราคากบภาคกลางนะครับ ภาคอื่นๆอาจจะแตกต่างกันไปนะพี่น้อง แต่ภาคกลาง ประสบปัญหากันอยู่นะครับว่า โควิดทำให้ตลาดปิดนะครับ นี่ครับ ก็ปรับตัวกันไปพี่น้อง แล้วก็อย่างอันนี้นะครับ จะเป็นกบที่ ป่วยนะครับ ก็คุณลุงเขาแนะนำให้มานะครับว่า พี่น้องจะสังเกตจากตูดนะครับนี่พี่น้องตูดตูดรีบเลยนะครับ ให้ยาให้อาหารบำรุงวิตามินบำรุงนะครับ แต่เราหลีกเลี่ยงไม่ได้ครับเพราะมันต้องป่วยนะครับ เพราะว่ามันเป็นที่พยาธินะครับ ผมก็ ลองแก้ไขอยู่นะครับ อย่างอันนี้ก็เมื่อกี้ อาหารหน่อยนะครับ แล้วก็ผสมยา ยาถ่ายพยาธิไปนะครับ แต่ประมงสิงห์บุรีนะครับ แนะนำมานะครับ ให้ใช้ดีเกลือหนึ่งช้อนนะครับ แล้วก็ ผสมอาหารหนึ่งกิโลกรัมนะครับ ที่จะถ่ายพยาธิกบนะครับ เดี๋ยวผมก็ว่าจะลองอยู่นะครับ แต่วันนี้เราก็แก้ปัญหาเบื้องต้นด้วยยาถ่ายพยาธิที่เรามีอยู่ก่อนนะครับ ใส่ไปสามช้อนชานะครับ